สูตรใหม่สูตรใหม่ หอมดีครับ ครับก็สวัสดีนะครับนะคลิปนี้มากินก้อยเนื้อแต่เช้าเลยนะครับก้อยแบบบ่ใส่เลือดนะครับเอาแบบเบสิกเบสิกสำหรับมือใหม่นะครับเขาต้องกินแบบบ่ใส่เลือดนะครับ สำหรับคนบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเมนูนี้เบิ่งครับแบบบ่ใส่เลือดนะครับแต่ว่ามันก็ คาวคือเก่านั่นแหละครับแต่ว่ามันก็ ลดความน่ากลัวลงนิดนึงครับ แต่ว่าก็ยังคงความขมมันก็โอ้โหควันขึ้นหุยๆเลยเห็นไหม <laughs> ข้าวเหนียวเพิ่งนึ่งใหม่ๆครับ ครับ จับครับ บ่ใส่เลือดมันก็ บ่น่าย้านปานใดนะครับนะ ซอบๆลงนิดนึง อันนี้แบบฟักเลย ครับ ผมมีนี่เลยนะ กระเทียมเจียวครับ ลองเบิ่งมันเข้ากันบ่ กินก้อยเนื้อครับกระเทียมเจียว ผมว่ามันต้องเข้ากันแน่เลยซาร่า มันที่หอมๆแน่นะ มา ลองเบิ่ง ปัดสิแซ่บเลยล่ะ หอมดีกันครับ ได้อีกรสชาติหนึ่งด้วยนะ กระเทียมเจียวหอมเจียว นี่ สุดยอดมากเลยซาร่า เหมือนยังซอยจุครับ วันอาทิตย์ซอยจุวันเสาร์นี้เป็นก้อยเป็นลาบด้วยของผมนะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนี่มีเวลาเตรียมเนี่ยเตรียมเครื่องเตรียมอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดามันมีเวลาเฮ็ด ครับ เหลือมันหนึ่ง มีเพิ่นแนะนำมาว่าซอยใบมะกรูดใส่พร้อมแต่น้ำที่หอม ตอนนี้ผมก็ซอยใบมะกรูดใส่เรียบร้อยแล้วครับมาซิมเบิ่งว่าที่เป็นอย่างไรนะ สูตรนี้ สูตรใหม่สูตรใหม่ หอมดีครับ หอมใบมะกรูด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่มักกินข้าวคำใหญ่นะครับนะผมกินข้าวคำน้อยครับ ถึงสิกินข้าวคำน้อยแต่ใจก็บ่น้อยคือคำข้าวนะครับนะ ครับ นั่นเพิ่นความเพิ่นวายครับ ซอยใบมะกรูดใส่ หอม หอมใบมะกรูดแซ่บอีหลีครับ ก็กินอยู่ประมาณนี้ครับนะความผมเนี่ยเฮ็ดเองกินเองครับส่วนมากนะ มันส่วนมากเกือบทั้งเบิดเลยเฮ็ดเองกินเองนั่นเด้ ถ้าว่าเราไปซื้อกินแบบนี้มันกินบ่อิ่มนะครับนะแล้วรสชาติก็บ่ถูกปากเรานะ ก็เลยผมเลือกสิเฮ็ดกินเองมากกว่า ไม่ได้ไปซื้อกินเนี่ยมันใส่ต้นหอมหลายๆหัวหอมหลายนะผมมักบ่มักนะครับนะ นี่แกลืมบอกเพิ่นว่าเพิ่นใส่ อย่างหนึ่งเนื้อมันก็จะบ่สด สู่เฮาซื้อมาเฮ็ดกินเองบ่ได้ครับ เอาละ เหลือเข่าอยู่นิดนึง จงไว้เฮ็ดหยัง เหลือปั้นเดียว นะครับ ที่แรกว่าสิอิ่มแล้วนะ แต่ข้าวมันเหลืออยู่นิดนึงครับ จัดการให้เบิดซะ มื้อเที่ยงยังเฮ็ดเมนูใหม่ สุดยอด เอาละครับ ก็ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้มีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะ แล้วจังพบกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่น ว่าผมสิมีเมนูเด็ดๆอย่างมานำเสนอนะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ